เฮามาเจอหยังอีกแล้ว นี่เด้ มิม พี่น้องจ้า มิม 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 ฮังบักใหญ่เด้อ เบิ่ง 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 สิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ปาด ว่าแต่ผึ้งหลวง ฮังบักอย่างใหญ่ เดี๋ยวน้องแซวใส่พานมาเอาก่อน บักใหญ่ บักใหญ่เด้อ นี่ ผลงานกันเลยนะคะ ฮังใหญ่ๆ ล่ะพี่น้อง มา ปุ่น ป๊อด หัวหนามแม่พี่น้องเอ้ย
ไป ไปแล้วเด้อ
มา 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 มาชมกันเลย โอ้ ใหญ่สุดยอดเลย
มันได้จังสีนี่มี
ป๊าด
ไป จักเล่นวิดีโอยังอยู่อะ มันได้จังสีนี่มี
เลยพี่น้อง ป๊าด ฮังบักอย่างใหญ่เด้อ ที่น้องแซวเห็นเมื่อกี้นี่เด้อ ว่าแต่ผึ้งหลวงแม่ วู้ หัวหนามแม่สุดยอดเลย งามงามงาม สวยสวยฮังนี่